บทที่ 108 เพื่อนช่วยเพื่อน มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย โปรดนั่งลงเถิด พระพุทธเจ้าพูด พร้อมกับนั่งลงท่าเดิม เพราะเหตุใดพระองค์จึงตัดสินใจเช่นนั้นหรือเจ้าคะ พระนางประชาบดีถามพระพุทธเจ้าเป็นคนแรกเกี่ยวกับเรื่องที่พระองค์ตัดสินใจที่จะไปเกิดในโลกอนาคต นั่นสิเจ้าคะ ข้ารู้สึกแปลกใจจนไม่อยากเชื่อหูตัวเองเช่นกัน นางวิสาขาผู้สนับสนุน ดูก่อนมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย ครั้งนี้ฉันไม่ได้ไปในฐานะครู แต่ฉันไปในฐานะเพื่อน เพื่อนที่เคยสัญญาว่าจะช่วยเหลือกัน ในเมื่อเพื่อนของฉันอุตส่าห์ไปช่วยฉัน ในสถานการณ์แห่งความเสื่อม ช่วงกึ่งสมัยของฉัน การที่ฉันจะไปช่วยเพื่อนของฉัน ในช่วงเริ่มต้นสมัยของเขา ในกาลอนาคต คงไม่ผิดใช่ไหม และอีกอย่างฉันปรารถนาที่จะไปสำรวจบ้านของฉันว่า ขณะนั้นมีสภาพเป็นเช่นไร หากมีสิ่งใดชำรุด จะได้ถือโอกาสซ่อมแซม ให้มันสวยงามน่าอยู่ตามเดิม สำหรับฉัน การนี้มันคืออภิมหาสถานการณ์ ฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจอันทรงเกียรติครั้งนี้ พระพุทธเจ้าพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความปิติยินดี ข้าแต่พระผู้เป็นพระภาคของพระเจ้า ข้าสงสัยว่าในเมื่อจิตของท่านและของพวกข้าทั้งหลาย พ้นจากอิทธิพลของกรรมแล้ว หมดสิ้นพันธะที่ต้องกลับไปเวียนว่ายตายเกิดได้แล้ว เราต้องทำอย่างไร จึงจะกลับไปเกิดเป็นภพเป็นชาติอีกหรือเจ้าคะ พระนางมาริกาถาม จริงอยู่ที่เธอทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นผู้พ้นจากกองทุกข์ พ้นจากเครื่องรัดตรึงทั้งปวง เป็นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ ปราศจากความยึดถือ และอยู่เหนือผลกรรม เป็นผู้ที่มีจิตผ่องใส เบิกบานในทุกขณะจิตแล้ว แต่จิตของพวกเธอก็มีอานุภาพเหนือสิ่งอื่นใด การตั้งเจตจำนงอย่างแน่วแน่ คืออานุภาพที่มีความคล้ายกับอานุภาพของกิเลส คือมีการจดจำ แต่ไม่ใช่การจองจำ มันเป็นการตั้งจุดมุ่งหมายที่บันทึกไว้กับจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นเจตจำนงที่จะนำพาให้เธอทุกคนไปเจอกันในอนาคต อย่าได้กังวลใจไปเลย น้ำย่อมไหลลงสู่เบื้องต่ำง่ายกว่าไหลขึ้นเบื้องสูง จิตของเธอก็เช่นกัน เพียงแค่เธอปล่อยให้มันไหลลงไปตามธรรมชาติ มันก็จะลงสู่เบื้องต่ำได้ โดยไม่ต้องพยายาม พระพุทธเจ้าอธิบาย พระองค์พูดเช่นนี้หมายความว่า ให้พวกเราปล่อยกิเลส พากลับไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดอีก อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ นางอุบลวรรณาถาม ฉันถือว่ามันเป็นกระแสเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกัน ผู้ที่รู้จักกิเลส และมองเห็นการมีอยู่ของกิเลส ย่อมประเสริฐกว่าผู้ที่ไม่รู้จักกิเลส และมองไม่เห็นการมีอยู่ของกิเลส ผู้ที่ยอมรับการมีอยู่ของมัน ด้วยการตระหนักรู้ โดยไม่ทำให้เกิดความเศร้าหมอง ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น มันจะกลายเป็นความงดงาม ที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ การสัมผัสรับรู้สิ่งต่างๆ ที่เปี่ยมไปด้วยการสำนึกขอบคุณ ต่อผู้ที่รังสรรค์ให้มันปรากฏขึ้นบนโลก การยอมรับว่าทุกสิ่ง ล้วนมีเหตุปัจจัย ล้วนมีหน้าที่และวัตถุประสงค์ของมัน ผีเสื้อตัวน้อยมิได้ดอมดมดอกไม้ ด้วยกิเลสฉันใด มนุษย์ผู้รู้จะรับรสสัมผัสทุกอย่างได้ อย่างเข้าใจก็ฉันนั้น ขอเพียงจิตของเธอรู้เหตุผลและหน้าที่ที่แท้จริง โดยไม่เอาจิตเข้าไปก่อเป็นความเศร้าหมอง เป็นสำคัญ พระพุทธเจ้าอธิบาย หมายความว่าเราจะต้องกลับไปเป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตเกลือกกลั้วกับกิเลสและกองทุกข์อีกอย่างนั้นหรือขอรับ พระยสะถาม คำพูดที่เธอพูดออกมานี้ มันแสดงออกถึงการจำแนกบุคคลด้วยวิธีการดำเนินชีวิต ภิกษุมีหน้าที่ออกเดินทางเพื่อเผยแผ่หลักการ การเป็นพุทธะให้กว้างไกลที่สุด ดังนั้นหากพวกเธอมีภาระที่จะต้องดูแลครอบครัว มันจึงเป็นอุปสรรคต่อวิถีของการเป็นภิกษุ การที่เธอเลือกมีผ้าสองผืน มีบาตรหนึ่งใบ มันคือเครื่องแสดงออกถึงวิถีชีวิตที่ไร้ความกังวลต่อความเป็นอยู่ การที่เธอจะละวางกิเลส กินอะไรก็ได้ที่คนบริจาคทาน นอนอย่างไรก็ได้ โดยไม่ยึดถือความสุขสบาย มันไม่ได้เป็นเครื่องหมายว่า เธอวิเศษหรือสูงส่งกว่าใคร ปัจจัยเดียวที่บ่งบอกว่า ใครคือผู้ที่เข้าถึงสัจธรรมแล้ว คือการเป็นหัวใจแห่งพุทธะ หัวใจที่มีแต่ความรักที่บริสุทธิ์ ดุจเดียวกับหัวใจของแม่ ที่เอ็นดูลูกน้อย ดังนั้นใครก็ตามที่มีหัวใจเช่นนี้ จะเป็นสามีภรรยา เป็นคนเฒ่าหรือเด็กน้อย เป็นคนยากหรือมหาเศรษฐี เขาผู้นั้นได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่พ้นจากทุกข์ได้อย่างเสมอภาคกัน เธอจงระมัดระวังเรื่องนี้ให้มาก อย่าให้สถานภาพที่เธอเลือก ณ ปัจจุบันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการแบ่งแยกพวกเธอออกจากกัน พระพุทธเจ้าตอบ ข้าแต่บรมครู แล้วนับจากนี้พวกข้าจะต้องทำเช่นไร จิตตคฤหบดีถาม นับจากนี้ขอให้เธอทั้งหลายดำเนินการเผยแผ่วิธีการเป็นพุทธะให้กับผู้คนให้มากที่สุด ถึงแม้เธอจะรู้ทั้งรู้ว่าไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกรู้ได้ ก็ขอให้เธอทำมันจนลมหายใจสุดท้าย เพื่อเพิ่มปริมาณคนที่เข้าใจให้มากที่สุด ผู้ที่เป็นภิกษุ ขอให้เดินทางไปยังทั่วทุกสารทิศ ไปให้ไกลที่สุด เมื่อเธอบอกกับผู้คนจนแน่ใจแล้วว่า เขารู้เรื่องนี้อย่างแท้จริง เธอจงออกเดินทางต่อไป ส่วนคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน จงทำกิจวัตรต่างๆ ให้ส่งเสริมการดำรงอยู่ ด้วยวิธีการเป็นพุทธะ จงบอกทุกคนว่า เขาคือพุทธะ เขาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เมื่อเขาสามารถรู้สึกถึงการเป็นพระเจ้าได้แล้ว สิ่งที่จะตามมา คือเขาจะค้นพบสัจธรรมด้วยตัวเขาเอง เธอไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สอนสัจธรรมให้กับใคร พระพุทธเจ้าตอบ ไม่ต้องสอนสัจธรรมอย่างนั้นหรือเจ้าคะ มันจะเป็นไปได้หรือเจ้าคะ โกริยะราชธิดาถาม หากเธอเป็นนักเป่าขลุ่ย และเธอต้องการสอนให้ทุกคนเป็นนักเป่าขลุ่ย เธอจงสอนให้เขารู้จักเพียงว่าขลุ่ยนั้นมีกี่เสียง ปิดรูไหน เปิดรูไหน แต่ละรูจะให้เสียงอะไร และสอนให้เขาฝึกทักษะการเป่านั้นจนชำนาญ ส่วนหน้าที่ การประพันธ์เพลงขลุ่ยใหม่ๆนั้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขา เขาจะต้องรังสรรค์มันด้วยตัวเอง หน้าที่ของเธอสิ้นสุดแค่การสอนให้เขามีทักษะการเป่าขลุ่ย ที่สำคัญคือการเป็นพุทธะนั้น ง่ายกว่าการเป็นนักเป่าขลุ่ย เพราะการเป่าขลุ่ยยังต้องใช้การฝึกฝน แต่การเป็นพุทธะสามารถใช้การตัดสินใจว่าเขาเป็นโดยไม่ต้องผ่านการฝึกฝนใดๆ พระพุทธเจ้าตอบด้วยการเปรียบเทียบ เมื่อไหร่ที่เธอเผลอไปสอนสัจธรรม นั่นเท่ากับเธอกำลังปิดโอกาส ไม่ให้เขาค้นพบสัจธรรม พระพุทธเจ้าย้ำ ทำไมถึงเป็นการปิดโอกาสได้ขอรับ ผมเห็นใครๆ เขาก็สอนสัจธรรมกันทั้งนั้น พระอุปติสสะถาม หากลูกศิษย์ที่เรียนเป่าขลุ่ยกับเธอถามว่า เพลงเศร้าเป็นเช่นไร แล้วเธอก็สอนเพลงเศร้าที่เธอเคยประพันธ์ไว้ให้เขาเล่นตาม เขาอาจเป็นนักเรียนที่เก่ง สามารถจดจำท่วงทำนองได้อย่างแม่นยำ และสามารถเป่าแสดงความรู้สึกเศร้าออกมาได้อย่างไร้ที่ติ ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เขาไม่รู้จักการสร้างสรรค์ความรู้สึกเศร้าให้ปรากฏออกมาเป็นท่วงทำนองในแบบของตัวเองและด้วยตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เขานึกถึงเพลงเศร้า เขาจะนึกถึงแต่เพลงของเธอ จนลืมไปว่ายังมีเพลงที่แสดงถึงความเศร้าอีกเป็นล้านล้านเพลงที่รอให้เขาเป็นผู้ประพันธ์ออกมา หน้าที่ที่แท้จริงของเธอ คือเพียงแค่สอนให้รู้จักขลุ่ย สอนให้รู้จักการเป่าขลุ่ย สอนวิธีการแต่งท่วงทำนองเพลง ส่งเสริมให้เขาได้ประพันธ์เพลงขลุ่ยออกมาด้วยตนเอง ชี้ชวนให้จินตนาการถึงท่วงทำนองที่จะปรากฏขึ้นจากความรู้สึกต่างๆ โดยไม่เอาความรู้ของเธอไปชี้นำใดๆ และถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีความสามารถในการจินตนาการนั้น และสามารถถ่ายทอดมันออกมาเป็นท่วงทำนองได้เอง ต่อไปไม่ว่าเขาจะต้องการประพันธ์เพลงที่แสดงถึงความรู้สึกแบบไหน เขาก็จะสามารถประพันธ์มันขึ้นมาได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเธอเลย พระพุทธเจ้าอธิบาย ข้าแต่พระองค์ หากพวกเราต้องไปเกิด ผ่านภพชาติต่างๆมากขึ้น ดวงจิตอาจจะไปเกิดในพื้นที่อื่น เพราะต้องเดินทางไปยังที่ห่างไกล พวกเราอาจพลัดหลงกัน พวกเราอาจจะลืมกันและกัน และเมื่อถึงเวลานั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องมาทำอะไรที่ไหนอย่างไร พระติสสะเมตเตยถาม